เรื่องต่อไปเรื่องลุงพล นะครับเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าลุงพล นะจะหลุดคดีไหมบางคนก็เชียร์ให้ติดคุกบางคนก็เชียร์ให้หลุด เพราะฉะนั้นในสังคมเนี่ยมันมีคนกองเชียร์อยู่สอง นะฝ่ายแรกก็อยากให้ลุงพลติดคุกอีกฝ่ายนึงก็บอกว่าอยากให้ลุงพลรอดคุกก็ธรรมดาครับ ก็แล้วแต่นะมันก็เหมือนฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล นะก็ไม่รู้ว่าฝ่ายที่จะให้ติดคุกกับฝ่ายให้รอดเนี่ยมันอันไหนมากกว่ากันก็พี่น้องก็ตัดสินใจกัน ผมกับลุงพลไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยนะ อยากให้ตำรวจเขาสืบหาคนร้ายตัวจริงให้ได้ นะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องชมพู่ผู้สูญเสียกับเหยื่ออาชญากรรมส่วนลุงพลเนี่ยผมไม่ทราบหรอก นะว่าลุงพลเนี่ย นะมีส่วนในการตายของน้องชมพู่หรือไม่เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ผมไม่เห็นสำนวนพนักงานสอบสวนผมไม่รู้หรอกตำรวจมีหลักฐานอะไรบ้าง นะแต่เมื่อศาลออกหมายจับแล้วเนี่ยนะผมก็ต้อง นะคิดตามตำรวจนะถ้าไม่มีพยานหลักฐานว่าน่าจะได้กระทำความผิดศาลท่านคงไม่ได้ออกหมายจับ เพราะการออกหมายจับลุงพลไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะลุงพลเป็นเซเลบ นะเป็นคนดัง ที่บ้านกกอกมี เอฟ ซี มียูทูบเบอร์จำนวนมากการที่ศาล นะอนุมัติหมายจับเนี่ยมันก็บอกอะไรมันบอกว่าน่าจะมีพยานหลักฐานเพียงพอ นะว่าลุงพลน่าจะได้กระทำความผิดหรือไม่ศาลท่านเลยออกหมายจับเพื่อให้มาพบพนักงานสอบสวน นะส่วนลุงพล นะในชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะก็ว่ากันไปแต่เมื่อเมื่อมีพยานหลักฐานพอสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิดศาลท่านก็ออกหมายจับ นะครับ นะ วันนี้ก็มีความคืบหน้าตั้งแต่เมื่อวานนะทนายความลุงพล นะครับนะแล้วก็ลุงพลไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารผมติดตามข่าวนะ ข่าวจริงข่าวเท็จไม่รู้แต่ตอนหลังก็น่าจะเป็นข่าวจริงนะไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร นะครับนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะ นะโดยมีสองประเด็นเท่าที่ผมตามข่าวประเด็นแรกคือบอกว่าตำรวจคือพนักงานสอบสวนที่ไปยื่นคำร้องขอออกหมายจับลุงพลเนี่ย นะ ไปบรรยายคำร้องว่ามีพฤติการว่าจะหลบหนี นะตามความเข้าใจของตำรวจนะไปบรรยายคำร้องว่ามีพฤติการว่าจะหลบหนี ลุงพลพร้อมทนายความนะอ่านะครับก็ไปยื่นคำร้อง ว่า เนี่ยการยื่นคำร้องแบบนี้มันไม่ตรงความจริงอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความเท็จอะไรทำนองนี้นะเท่าที่ติดตามข่าวว่าไม่ตรงความจริงลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมจะหลบหนีเลย นะเออแค่มีพฤติกรรมเข้ากรุงเทพมหานครจุกรูเท่านั้นเอง นะครับ แกก็คิดถึงทนาย ของตัวเองอยู่กรุงเทพ นะไม่มีพฤติกรรมหลบหนีอะไรทำนองนี้ นะครับนะอยู่บ้านอยู่ช่องไลฟ์สดทุกวันอะไรทำนองเนี้ย นะครับ ก็ไปไปไปยื่นคำร้องว่าเนี่ยการที่ตำรวจพนักงานสอบสวนไปยื่นคำร้องแบบนี้มันเป็นการยื่นคำร้องเท็จหรือไม่ นะและศาลหลงเชื่อก็เลยออกหมายจับ นะการออกหมายจับจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาก็ไปทำนองว่าเหมือนจะให้เพิกถอนหมายจับหรืออะไรทำนองเนี้ยว่าเนี่ยให้ศาลไต่สวน นะครับว่าการออกหมายจับของตำรวจไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่ประเด็นแรก คือการออกหมายจับไม่ชอบด้วยกฎหมาย ประเด็นที่สองลุงพลและทนายความไปยื่น ยื่นคำร้องเข้าไปประเด็นที่สองคือ การที่ นะ นำข้อเท็จจริงไม่เป็นความจริงพูดง่ายภาษาชาวบ้านคือโกหกศาล นะน่าจะเป็นวิธีการที่มันประพฤติตนไม่เรียบร้อยเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะอ่านะก็ไปยื่นคำร้องว่าละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า นะไปกล่าวหาตำรวจเนี่ยว่าว่าละเมิดอำนาจศาลให้ศาลไต่สวนว่าการกระทำแบบเนี้ยหนึ่ง ไปไปยื่นไปบรรยายคำร้องบอกว่ามีพฤติการหลบหนี อันนี้ไม่จริง เพราะลุงพลไม่เคยหลับหลบหนีเลยอยู่บ้านตลอดอะไรทำนองนี้ อันที่สอง นะครับอันที่สองอะไรวะอืมนะเอ่อนะครับ การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดอำนาจศาลเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยสองประเด็นครับ สองประเด็นสำคัญครับศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยผมติดตามข่าวก็วิเคราะห์พยานหลักฐานวิเคราะห์คำร้องวิเคราะห์อะไรต่างๆแล้วว่าคดีนี้ศาลพิจารณาแล้ว ยกคำร้องครับ ก็คือสิ่งที่ลุงพลพร้อมทนายความไปยื่นต่อศาลนะมันไม่มีมูลอะไรเลยอ่ะพูดง่าย ตำรวจไม่มีความผิดตำรวจไม่ได้ละเมิดอำนาจศาล นะครับจบข่าวจุกรู จุกรูนะครับ ก็เท่ากับว่าจบข่าวครับ นะจบข่าวก็คือสิ่งที่ลุงพลไปยื่นคำร้อง นะนะครับพร้อมทนายความเนี่ยนะครับว่าการออกหมายจับไม่ชอบเนี่ยว่าตำรวจเนี่ยแถลงข้อเท็จจริงที่มันมันเป็นเท็จหรือไม่ตรงความจริงเนี่ย นะศาลบอกมันชอบแล้ว นะแล้วที่บอกว่าประพฤติตนไม่เรียบร้อยหรือว่าอ่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะตำรวจไม่ได้กระทำการใดๆที่มันเป็นการละเมิดอำนาจศาลเลย ตามที่ลุงพล และทนายความลุงพลเข้าใจนะครับ จุกรู้ก็ยกคำร้องไป นะทนายความลุงพลกับลุงพลนะครับแอบไปซุ่มเงียบๆไปยื่นนะครับกะว่าจะเซอร์ไพรส์พี่น้องประชาชนที่ไหนได้ นะครับตกมาตายครับศาลยกครับยื่นคำร้องเสร็จมันไม่มีมูลอะไรเลยนะไม่มีมูลไม่มีมูลอะไรเลย มันไม่มีไม่มีมูลความผิดเลยการออกหมายจับก็ชอบตำรวจก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลมีสองประเด็นเพราะฉะนั้นศาลอ่านปุ๊บก็เป็นไงอ่ายกทันทีเลยไม่ต้องไต่สวนอะไรครับมาดูแล้วมันมันไม่มีมูลอะไรเลยจุกรู โดยศาลบอกว่าการออกหมายจับลุงพลเนี่ยนะครับ นะครับนะผมพูดภาษาชาวบ้านนะนะผมขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้านนะครับการออกหมายจับลุงพลเนี่ยตำรวจเขามีพยานหลักฐานเพียงพอ นะนะว่าลุงพล น่าจะได้กระทำความผิดตามที่ขอออกหมายจับและโทษจำคุก ในคดีนี้ ในแต่ละฐานความผิดมันเกินสามปีก็คือเป็นกรณีร้ายแรงพรากเด็กจนตาย ทอดทิ้งเด็กจนตายนะเข้าไปยุ่งเหยิงกับที่เกิดเหตุจนมีผลต่อการชันสูตรพลิกศพโทษมันหนักๆนะนะข้อหาแรกก็สิบห้าปีข้อหาต่อมาก็สิบห้าถึงยี่สิบปีข้อหาต่อไปก็สองปีอะไรต่างๆคือโทษมันมันเกินสามปีเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงมาก นะคำว่ากระทำความผิดอาญาร้ายแรงหมายถึงเกินสามปีพอเกินสามปีแล้วเนี่ยมันก็ออกหมายจับได้เลย นะส่วนจะมีพฤติการหลบหนีตามความเข้าใจของตำรวจหรือไม่ไม่สำคัญเพราะฉะนั้นไม่เป็นสาระอะไรเลยจุกรู ไม่เป็นสาระไม่มีมูลเลยตามที่ลุงพลกับทนายลุงพลบอกว่าตำรวจนะ ยื่นข้อเท็จจริงไม่ตรงความจริงหรือข้อเท็จจริงเท็จว่าลุงพลจะหลบหนีอะไรไม่จริงครับ นะเป็นการคิดไปเองทั้งสิ้น แล้วที่บอกว่าตำรวจทำแบบนี้เป็นการละเมิดหน้าศาลก็ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่สักอย่างเลยครับ มันไม่ได้มีมูลอะไรเลยศาลท่านแบบพอเห็นคำร้องนี่เป็นไงยกทันที นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ลุงพลกับทนายความของลุงพลนี่เป็นไงเงียบกิ๊บ นะครับเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บครับนะเงียบกิ๊บเลยครับ พอศาลยกคำร้องตำรวจทำถูกต้องทุกอย่างการขอออกหมายจับชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง ตำรวจไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลทนายความลุงพลเป็นไงครับเงียบกิ๊บ นะไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแถลงข่าวเลยครับไม่มีครับ นะครับ ผมในฐานะเป็นสื่อมวลชนทางโซเชียลมีเดียและในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยอยากจะฝากไปยังทนายความลุงพลและลุงพลว่าคุณต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้แถลงข่าวอะไรต่างๆนะครับนะ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวิพากษ์วิจารณ์คนตำรวจที่ออกหมายจับ นะวิพากษ์วิจารณ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะทำให้สังคมมองสำนักงานตำรวจแห่งชาติในทางที่ไม่ดีเนี่ยคุณต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ คุณไปยืนแถลงข่าวกับศิระ ประธานกรรมาธิการกฎหมายที่ใต้ถุนรัฐสภา นะนะไปบอกว่าเนี่ยตำรวจยื่นคำร้องออกขอออกหมายจับไม่ชอบ นะพฤติกรรมต่างๆของตำรวจไม่ชอบไม่ตรงตามความเป็นจริง นะอะไรต่างๆเนี่ย ผมอยากจะบอกอยากจะฝากไปยังทนายความลุงพลและลุงพลว่าคุณจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร คุณไปแถลงข่าวต้องไม่รู้กี่ครั้งให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำแบบนั้นแบบนี้นะจะมีความผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไหมไม่รับมอบตัวบ้างละ นะไปจับกุมบ้างละการออกหมายจับก็ไม่ชอบข้อเท็จจริงก็ไม่ตรงนะแล้วก็เนี่ยไปไปยื่นคำร้องต่อศาลมันเนี่ยเป็นการละเมิดอำนาจศาลเนี่ยพอตอนเนี้ยศาลตัดสินมาเรียบร้อยแล้ว ว่าตำรวจทำชอบทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลแต่ที่คุณไปแถลงข่าวต่างๆเนี่ยที่สภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์สื่อออกทีวี ไม่รู้กี่ช่องอะเยอะแยะ นะวันหนึ่งเห็นเห็นคุณให้สัมภาษณ์ทนายความลุงพลเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่อะ ห้าช่องเนี่ย นะแล้วคุณวิพากษ์วิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะได้รับความเสียหายเป็นอย่างยิ่ง คุณจะแสดงความรับผิดชอบ ต่อสังคมอย่างไรคุณจะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็ขอโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม ขอโทษตำรวจชุดจับกุมไหม นะขอโทษตำรวจชุดพนักงานสอบสวนไหมคุณจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรทนายความลุงพลและลุงพล นะคุณไปไปพูดให้เขาเสียหายมาเยอะแยะเนี่ยหน่วยงานของหน่วยงานของรัฐเนี่ย เนี่ยผบตรต่างๆเนี่ยเขาเสียหายจากการแถลงข่าวของคุณเดินสายออกทีวีเยอะแยะมากมาย ไปพูดกับยืนคู่กับศิระ ที่ใต้ถุนสภาจนนายกทนไม่ไหวแล้วบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง นะ นะผู้ต้องหามายืนต่อสู้คดีอยู่ใต้ถุนสภาเนี่ย นะถ้าไปอยู่บนหลังคาสภาลุงตู่ก็ไม่ว่าดันไปอยู่ใต้ถุนสภาจุกรู นะดันไปเอาใต้ถุนสภาเนี่ยมาแถลงข่าวนะคนเลยไม่ดูการอภิปรายลุงตู่เลยลุงตู่แกก็ นะของขึ้นเลยลมออกหูเลย นะ นะครับคุณเดินสายไปทั่วออกทีวงทีวีให้สัมภาษณ์เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายจากการให้สัมภาษณ์ของคุณคุณบอกเนี่ยการออกหมายจับไม่ชอบพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยแล้วไปร้องละเมิดหน้าศาลแล้วศาลยกคำร้องทันทีเลยเพราะมันไม่มีมูลเลย มันไม่มีมูลอะไรต่างๆเลยที่ว่าตำรวจทำผิดตำรวจไม่ได้ทำผิดอะไรเลยคุณจะรับผิดชอบสังคมอย่างไร นะออกมาขอโทษไหม นะเนี่ยแล้วคุณเงียบกริบเลยเวลาที่เนี่ยเนี่ยมีคำตัดสินแบบนี้มาคุณเงียบ นะคุณต้องรับผิดชอบนะ นะทนายความลุงพลกับลุงพลต้องรับผิดชอบและเสร็จแล้วเงียบกริบไม่พอครับ ดันไปนั่งกินข้าวกันลุงพลป้าแตนแล้วก็เสร็จแล้วก็นะทนายความลุงพลไปนั่งกินข้าวกัน นะก็เป็นไงฝ่าฝืนกฎหมายอีก นายอำเภอเอ่ยสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเขาต้องไปเตือนคุณนะว่าเฮ้ยคุณต้องกักตัวสิบสี่วันคุณก็ฝ่าฝืนอีกกฎหมายอีกครับ อันนี้หมายถึงใคร ก็หมายถึงลุงพลป้าแตนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณต้องกักตัวเพราะคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงมาจากกรุงเทพหรือไง คุณต้องกักตัวสิบสี่วันคุณก็ไม่เชื่อครับ ไปนั่งกินกันแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์ถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคม นะทั้งลุงพลทั้งทนายความนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นอย่างดี แต่คุณก็ไปไงฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดว่าคุณต้องกักตัวสิบสี่วันจนเขาต้องไปเตือนถึงบ้าน นายอำเภอผู้แทนอะไรผมดูข่าวนะจริงเท็จอย่างไรก็ไปตรวจสอบแต่ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องจริงนะ เขาต้องไปเตือนว่าคราวหน้าถ้าคุณยังไม่กักตัวอีกเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมาย สังคมเลยตั้งคำถามไปยังทนายความลุงพลตั้งคำถามไปยังลุงพลว่านะ นะเออ คุณสองคนเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงมี เอฟ ซี จำนวนเยอะมียูทูบเบอร์เนี่ย นะทำไม จึงไปฝ่าฝืนนะเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยของจังหวัดมุกดาหาร นะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ นะบอกสังคมว่าทำไมเราทำแบบนั้น นะบางคนหลายคนตั้งคำถามว่าเพราะคุณสองคนนี่เป็นคนดังหรือเปล่าหรือกล้าทำแบบนี้ ทำเพราะอะไรหรือคิดว่าไม่มีใครกล้าดำเนินคดีกับพวกคุณหรืออย่างไรสังคมก็ตั้งคำถามเนี่ยผมไม่ได้ถาม นะครับ เออนะอาจารย์อัดซะผมอายแทนเลยไม่รู้นะครับนะครับพี่น้องเขาว่า ตั้งคำถามไปยังทนายความลุงพลนะคุณมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีเหตุใดจึงไปนั่งกินข้าวกันทั้งๆที่นะลุงพลต้องกักตัวสิบสี่วัน นะทำไมทำแบบนั้นทำไปเพื่ออะไร นะเกรงกลัวกฎหมายกันบ้างหรือไม่อืม นะทำไมมีพฤติกรรมแบบนั้น นะครับนะนะทำไมมีพฤติกรรมแบบนั้น นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย คนดูอยู่ทาง YouTube ก็ สี่พันเจ็ดร้อย อ่ารวมแล้วก็อ่าเท่าไหร่ล่ะ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับทางอ่า TikTok ก็สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะชอบอาจารย์มากครับ อืมอืม นะครับนะนะครับนี่แหละครับนี่คือเป็นเรื่องนะ YouTube เอ่อบางคน ตั้งคำถามไปยังลุงพลและทนายความดังว่า เป็นคน เงินเยอะใช่หรือไม่อ่าไม่รู้เหมือนกันนะอ่าบางคนถามว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้างหรือไรอืมนะครับอืมนะครับ นะ นะครับทำไมพฤติกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้สังคมตั้งคำถามไปนะทั้งสองคนแล้วนะ อย่าลืมออกมาแสดงความรับผิดชอบสังคมโดยการ ต้องขอโทษสังคมไหมขอโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม ขอโทษพนักงานสอบสวนไหมที่ไปกล่าวหาเข้ามานะ นะว่าเขาละเมิดอำนาจศาลและศาลยกแล้วเนี่ยมันจบแล้วศาลตัดสินแล้ว นะแล้วก็คุณศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยผมก็ไปรู้จักกันดีนะครับเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญนะถ้าฟังอยู่นะครับท่านศิระ นะที่เขาไปร้องร้องอะไรต่างๆนะถ้าเป็นไปได้นะครับเนี่ยศาลเขาตัดสินแล้วนะตำรวจทำชอบหมดเลยอะเรื่องการออกหมายจับ นะครับแล้วก็เรื่องว่าไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลเนี่ยวันนี้ศาลตัดสินนะคุณศิระ นะคุณจะประชุมไม่กี่วันเนี่ยที่ผมทราบเนี่ยอาทิตย์เนี้ย นะคุณก็ต้องยกคำร้องไปคุณจะไปเอาเรื่องที่ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าการออกหมายจับชอบด้วยกฎหมายคุณจะไปตรวจสอบตรวจสอบตำรวจไม่ได้แล้วเพราะศาลตัดสินแล้ว นะท่านศิระ จุกรู ท่านศิระฟังอยู่นะครับ นะพี่เด พี่เดฝากไปยังท่านศิระ นะอ่า นะครับว่า นะยกคำร้องเข้าไปที่เขาไปยืนใต้ถุนใต้ถุนสภาน่ะไปต่อสู้คดีใต้ถุนสภายกคำร้องไปซะ ไม่ต้องไปตรวจสอบแล้วการออกหมายจับชอบไม่ชอบอันนี้ศาลศาลสั่งเมื่อวานแล้วแล้วมันชอบ นะครับ ชอบด้วยกฎหมาย นะ นะจะไปเอาอะไรทำอะไรตามใจชอบไม่ได้นะครับ นะคุณศิระฟังไว้รีบยกคำร้องอืม นะที่ลุงพลกับทนายความลุงพลไปต่อสู้คดีอยู่ใต้ถุนศาลน่ะไอ้ใต้ถุนอะไรสภา นะครับมันจบแล้วครับ มันจบแล้วนายอืม นะ ท่านสสศิระฟังพี่เดอยู่แล้วก็รีบไปยกคำร้องซะจุกรู จุกรูนะครับ นะนะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับไม่ต้องไปตรวจสอบแล้ว นะตำรวจออกหมายจับชอบไม่ชอบเมื่อวานนี้ศาลสั่งแล้วศาลมุกดาหารสั่งแล้วจบชอบ นะคุณศิระจะไปตรวจสอบอะไรต่อไปตรวจไปตรวจมาระวังจะละเมิดอำนาจศาลนะ เพราะศาลตัดสินแล้วคุณจะไปตรวจสอบนะนะศาลมีคำตัดสินแล้วว่ามันชอบ การกระทำของตำรวจชอบหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณศิระจะไปตรวจสอบอีกนะระวังนะครับสุ่มเสี่ยงนะนะท่านศิระเชื่อผมเนี่ย นะไปหาเรื่องใหม่ดีกว่า ข่าวดังๆเยอะแยะไปไปหาเรื่องใหม่ไป นะเซ็กทง sex toy อะไรก็ได้ว่าไป นะทำ sex toy ให้ถูกกฎหมายบ้าง นะแม่น้ำหนึ่งอะไรก็ได้นะอ่านะบ่อนการพนันอะไรก็ว่าไป เยอะแยะหลายเรื่องไปเล่นเรื่องอื่นนะท่านศิระเชื่อผมอย่าไปยุ่งเลยเชื่อพี่เด จุกรู นะนะเชื่อพี่เดนะ นะ นะครับ ถ้าฟังอยู่นะครับ ยกคำร้องอืมนะ ศาลเขาตัดสินและตำรวจทำชอบการออกหมายจับแล้วท่านศิระจะไปตรวจสอบเหรอ เดี๋ยวท่านศิระจะซวยนะ นะครับเดี๋ยวจะซวยเชื่อผมนะ นะเชื่อพี่นะครับนะ นะครับจุกรู บอกแล้วนะครับว่า นะลุงพลกับทนายความลุงพลน่ะอีเวนต์สุดท้ายก็คืออีเวนต์ที่ใต้ถุนรัฐสภาเนี่ยอีเวนต์สุดท้ายอย่าไปอย่าไปอะไรมากเลย นะคุณยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งแบบโอ้โหนะคุณก็ดูอ่านคำวิพากษ์วิจารณ์สังคมบ้างมันมัน คือผมว่าคุณทำไปเรื่อยๆนะ นะผมกลัวนะครับทั้งลุงพลแล้วก็ทนายความเนี่ยมันจะมีที่ยืนหรือไม่ สังคมก็ถามมันมันจะมีที่ยืนหรือไม่ในแต่ละครั้งที่คุณเคลื่อนไหวในถึงในแต่ละครั้งที่คุณจัดอีเวนต์หรือแถลงข่าวเนี่ย นะก็อยากจะฝากไปยังลุงพลและทนายความว่าคุณอ่าน อ่าอ่านคอมเมนต์บ้างว่าประชาประชาชนเนี่ยเขาพูดถึงคุณอย่างไรจุกรู้อ่านคอมเมนต์มั่ง นะถ้าประชาชนเขาด่าก็แสดงว่าเขาไม่ค่อยชอบ นะวิธีการหรือความประพฤติของทั้งลุงพลและทนายความลุงพลใช่หรือไม่ คุณลองอ่านคอมเมนต์ดูบ้างนะ นะอย่าไปคิดว่าโอ้โหเรามี เอฟ ซี เยอะเราไม่สนใจ ใครจะด่าจะชังก็ไปช่างหัวมันอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นเชื่อผมเถอะครับด้วยความเป็นห่วงนะ แล้วก็ฝากทนายความลุงพลนะครับว่าการแสดงออกผ่านสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยให้นึกถึง นะวิชาชีพทนายความด้วย นะอยากให้ฝากให้นึกถึงนะฮะภาพลักษณ์ของวิอาอาชีพทนายความจะเสียหายหรือไม่ฝากให้คิดด้วย วันนี้ผมไปศาลเนี่ยเขาก็พูดแต่เรื่องเนี่ยทนายความลุงพลเนี่ยว่าไอ้พฤติกรรมที่ไปแสดงออกต่างๆเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็น ท้าวางเงินเดิมพันกับอัยการปรเมศ นะ คุยโม้ว่าชนะคดีอัจฉริยะ เก้าคดีรวดอะไรต่างๆเหล่านี้ นะตำหนิติเตียนสรยุทธ์ แซะกันชัยวิพากษ์วิจารณ์อมรินทร์ทีวี นะข่มขู่ปู่มุนีต่างๆจะดำเนินคดีอะไรต่างๆเหล่านี้ นะเยาะเย้ยถากถางทนายเดชาให้มาเป็นทนาย แม่น้องชมพู่เก่งจริงหรือเปล่าว่าความเก่งจะคือวันนี้นะในวิชาชีพทนายความเนี่ยเขาพูดเรื่องคุณกันหนักเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะให้สัมภาษณ์ นะสังคมเริ่มตั้งคำถามและทนายความตั้งคำถามว่าไปยังทนายความลุงพลว่า คุณได้คำนึงถึงความเสียหายต่อวิชาชีพทนายความบ้างหรือไม่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าทนายความเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าคนเนี่ย มีพฤติกรรมและลักษณะคล้ายๆกับที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้หรือไม่คนอื่นนะคนจะมองทนายความว่าเออเป็นแบบทนายความลุงพล ทุกคนไหมเจ็ดหมื่นกว่าคนสังคมเริ่มตั้งคำถาม ไปยังทนายความลุงพลวันนี้ผมไปศาลนะ นะครับ นะ ก็ฝากไปยังทนายความลุงพลนะครับคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะร่ำรวยมีชื่อเสียงมาจากวิชาชีพทนายความนะก็ อยากจะฝากว่าให้เห็นแก่วิชาชีพทนายความบ้าง นะให้เห็นแก่เกียรติศักดิ์ของวิชาชีพทนายความบ้างเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเฮ้ยทนายความเจ็ดหมื่นกว่าคนนี่เป็นแบบทนายความลุงพลหมดเลยหรือไม่อย่างไร สังคมเริ่มตั้งคำถาม นะครับ นะนะครับ นะเราเป็นทนายความเนี่ยเราก็ต้องไปว่าความกันที่ศาล นะก็ฝากนะทนายความลุงพลว่าอย่ามาว่าความทางโซเชียลมีเดียหรือมาว่าความทางทีวี เลยพี่น้องพี่น้องทนายความฝากมานะครับช่วยพิจารณาด้วยได้หรือไม่ นะพิจารณาหน่อย ว่าถ้าจะว่าความจะอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าจะดำเนินคดีกับตำรวจหรือหรือจะดำเนินคดีกับใครเนี่ย นะก็ก็ไปแจ้งความไปดำเนินคดีไม่ต้องมาแถลงข่าวไม่ต้องมาอะไรต่างๆนะภาพลักษณ์วิชาชีพจะเสียหายหรือไม่ ฝากคิดด้วย เกียรติศักดิ์วิชาชีพ นะวิชาชีพทนายความพี่น้องทนายความเขาฝากมาว่า อย่าอ่าว่าการกระทำต่างๆเนี่ยที่คุณเดินสายต่างๆออกทีวีแถลงข่าวเนี่ยทนายความลุงพลเนี่ย คุณได้คำนึงถึงเกียรติศักดิ์วิชาชีพทนายความบ้างไหมเพราะทุกวันนี้คุณมีกินมีใช้เนี่ยก็มาจากวิชาชีพทนายความเขาบอกว่าฝากให้ทนายความลุงพลช่วยคิดหน่อยได้ไหมเขาถามตั้งนะไม่มีใครเขากล้ายุ่งกับคุณหรอก นะเออนะนะพฤติกรรมต่างๆเนี่ย นะอยากจะให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมบ้าง กล่าวหาตำรวจกล่าวหาอะไรต่ออะไรใครก็ไม่ทั่วเนี่ยออกมาแถลงข่าวยกมือไหว้ นะ ขอโทษสังคมบ้างดีหรือไม่อย่างไรอืม เออนะครับ ก็ว่ากันไป กดไลค์ให้ลุงเดชาด้วยครับอืม นะครับอืมนะครับ เออนะครับสบายๆนะครับ นะครับคน